ปลายฝนต้นหนาวครับผม แพะแกะก็ช่วงนี้ก็ ชอบเลยแหละ อากาศอุ่นๆนะครับผม แดดก็ไม่ร้อนมากกำลังดี ก็เป็นอีกฤดูกาลหนึ่งที่เหมาะสำหรับการเลี้ยงสัตว์นะครับผมนะ ซึ่งต่อจากฤดูฝนนะปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ดีเลยนะครับผม ช่วงหน้าแล้งก็ดีแต่อาหารค่อนข้างหายากบางทีหญ้ามันน้อยนะครับ ทุกฤดูกาลดีหมดดีคนละอย่างนะครับแต่ให้ง่ายสุดในการเลี้ยงสัตว์ก็คือช่วงหน้าแล้งนะช่วงหน้าฝนนะครับผม หน้าฝนดีที่สุดนะครับอุดมสมบูรณ์ ตามที่เราเลี้ยงมานะ จากปากเกษตรกรผู้เลี้ยงจริงครับผมโทรปรึกษาหารือกันได้นะครับผมที่เบอร์โทร 0898290605 0981108296 นะครับผม เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะสัตว์เศรษฐกิจนะครับสัตว์เศรษฐกิจ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรเราที่สนใจอยากเลี้ยงนะครับ ออกมาก็ ประมาณนี้ครับ แกะก็กินเต็มที่นะครับผมแพะก็เล่นๆหน่อยตอน เนี้ยออกมาแรกๆแพะจะลงไปกินนะครับเล่นๆ ก็ชอบแบบนั้น กินหญ้าดีๆเลยก็คือแกะนะครับ เดินกินสบายๆนะครับผม ลูกแกะซึ่งเกิดจากพ่อร้อยดัปเปอร์นะครับผม แบล็คดัปเปอร์ ไม่กี่วันนี้ก็เนี่ย สวยนะครับ ตัวเมียอนาคตแม่พันธุ์นะครับ ลายแล้วก็เกิดจากพ่อร้อยดัปเปอร์ขาวนะออกมาเหมือนแม่ลายครับลูกก็เป็นอย่างเงี้ยแต่สวยหล่อนะครับผม ยาวเฟ้ยเลยอนาคตพ่อพันธุ์ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับผมนะเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรเราก็แล้วกัน สำหรับท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมครั้งแรก อยากศึกษาหาความรู้เพื่อเป็นแนวทางก็กดติดตามไว้นะครับผมทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่งแล้วก็ YouTube ตามไปเบิ่ง Official ประมาณนี้ ตามริมคลองชลประทานเขตเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีเส้นนี้ก็เส้นไปไร่ไปนาครับผมรถไม่ค่อยมีนะครับผม น้อยมากๆต่อวันที่จะวิ่ง ก็เลี้ยงได้แบบสบายๆครับ มีหญ้ามีกระถินข้างทาง ให้แพะแกะก็กินทั้งปีนะครับผม ถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์นะครับดู เจ้าดุยดุยเราตุ้งตุ้งตุ้ยตุ้งไอ้ตุ้งตุ้ย ไอ้เจ้าตุ้งตุ้ย โอ้โหล่ำหนาปึ๊กนะครับ หนาปึ๊กเลยกินหญ้าแหละตัวแค่นี้นะครับ กินหญ้าละ ยาวเฟ้ยเลยมีอนาคตพ่อพันธุ์ ทีนี้เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์เองนะอาศัยรูปร่างใหญ่โตนะครับผม โตไวครับแกะ โตไว โครงสร้างดีๆจ่ายเนื้อไว้ดีนะครับผม ตัวนี้เป็นแกะสายพันธุ์เนื้อนะครับผมแกะซันต้านะครับผมขนสั้นนะครับไม่ใช่แกะขนนะครับผมแกะเนื้อ หลายๆท่านถามว่าโอ้โหนี่มันทำไมแกะมันขนสั้นขนสั้นครับผมแกะเนื้อนะครับผม พัฒนาสายพันธุ์เรียบร้อยแล้วครับ